4 ราศีนะคะที่อายุคุณยิ่งมากโชคชะตาโชคดียิ่งวิ่งเข้าปะทะนะคะเอาแบบง่ายๆเลยยิ่งแก่ยิ่งรวยแต่จะเป็นราศีของคุณหรือเปล่านะคะอยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าอยากรู้แล้วนะคะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ กด repost ที่สำคัญนะคะฝากคอมเมนต์คำที่เป็นมงคลนะคะน้อมรับคำทำนายที่ดีๆแบบนี้นะคะยอมรับคำทำนายสมหวังดังคำทำนายสาธุอะไรต่างๆได้เลยนะคะ4ราศีนะคะที่ยิ่งอายุมากโชคก็ยิ่งวิ่งเข้าปะทะนะคะหรือว่า ดวงชะตาเนี่ยแก่แล้วไม่ลำบากจะมีโชคเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ไก่แก่เนี่ยอายุมากเกิน50ขึ้นไปนะคะเป็นลักษณะแบบนี้เรียกว่ายิ่งแก่ยิ่งโชคดีคือชาวราศีเมษกรกฎมังกรแล้วก็ราศีกุมนะคะสี่ราศีนี้เนี่ยดวงของคุณในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีความไม่มั่นคงอาจจะกลัวนะคะเอ๊ะแก่มาแล้วฉันลำบากหรือเปล่าฉันจะหาอะไรกินฉันจะเอาตัวรอดหรือเปล่านะคะ ต้องไปลำบากต้องไปไม่มีที่อยู่ซัดเซพเนจรไม่มีคนเลี้ยงหรือเปล่าถ้าท่านเกิดในสี่ราศีไม่ต้องกลัวนะคะแก่ตัวไปท่านเอาตัวรอดอย่างแน่นอนเพราะพื้นฐานคุณเป็นคนกลัวจนกลัวลำบากนะคะและเป็นคนที่ขยันทำมาหากินนะคะทำได้ทุกอย่างมีความชำนาญเฉพาะตัวในสิ่งที่ทำเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นคุณมีความชำนาญเฉพาะด้านจงเอาความชำนาญที่คุณเก่งเนี่ยคุณรู้ว่าคุณเก่งอะไรเอามาใช้ให้ดีเลยทีเดียวเลยนะคะในอดีตชีวิตที่ผ่านมาคุณเหน็ดเหนื่อยในงานแต่ว่าผิดหวังบ้าง แต่ได้ประสบการณ์ได้อยากเต็มล้นเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นในตอนนี้คุณกำลังมีโชคนะคะจนตั้งตัวแทบไม่ติดอยู่ดีๆเป็นหนี้มีเงินเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันตรงนี้ชัดเจนมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นนะคะว่าอนาคตเนี่ยคุณมีแสงสว่างรออยู่นะคะมีโอกาสได้เลื่อนฐานะเลื่อนตำแหน่งในเรื่องบั้นปลายชีวิตเนี่ยคุณเองบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสไม่ต้องทำงานหนัก แล้วสบายเลยแต่ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งกับที่เพราะฉะนั้นต้องทำอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะคุณต่างหากไม่หยุดนะคะถ้าคุณต้องการชีวิตที่ไม่ต้องทำอะไรเอ่ยใช้ชีวิตชิลๆบั้นปลายชีวิตคุณมีแน่นอนตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่คุณเองนะคะอย่ามัวแต่เครียดเรื่องเงินนะคะหรือหาเงินเพลินจนลืมคนรอบข้างนะคะจนลืมเรื่องของการให้เวลากับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวความสัมพันธ์ด้วยไม่งั้นเนี่ยแก่ไปเนี่ยคุณอาจจะไม่ลำบากเรื่องเงินแต่ลำบากเรื่องของคนรอบข้างที่เขาหายไปจากคุณทีละคนทีละคนเพราะคุณมัวแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเรื่องการหาเงินหาทองนะคะ เรื่องกว่าคนในครอบครัวและใส่ใจการมีเวลา ตรงนี้จะต้องระวังด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคุณเป็นคนที่ใจสู้ไม่ย่อท้อ มีจุดมุ่งหมายที่ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นการงานจะมีผลงานเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป คุณเหนื่อยแต่ผลลัพธ์ที่มาถือว่าดี เพราะฉะนั้นคุณเป็นสีราศีที่ยิ่งอายุมาก โชคยิ่งวิ่งเข้าปะทะนะคะ